สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับช่อง Channel ของ TandS กายภาพบำบัดนะครับผม หลายๆท่านอาจจะเคยเห็นคนไข้อัมพาตครึ่งซีกใช่ไหมครับคนไข้เหล่านี้มักจะมีปัญหามือตึงหรือมือเกร็งนะครับในวันนี้คลินิก TandS กายภาพบำบัดจะนำเสนอวิธีการยืดมือสำหรับคนไข้อัมพาตครึ่งซีกนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย ท่าแรกที่เราจะยืดกันในวันนี้นะครับก็คือตัวกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับแต่ว่าอุปกรณ์จำเป็นที่เราจะต้องใช้นะครับก็คือตัวครีมเราจะไม่ใช้โลชั่นนะครับเพราะว่าตัวโลชั่นนี้มันจะลื่นเกินไปนะครับผมสำหรับคนไข้อัมพาตเนี่ย ในบางครั้งเนี่ยเขาจะมีอาการเจ็บไหล่ใช่ไหมครับฉะนั้นเราจะอนุโลมว่าเราจะกางแขนของคนไข้ออกมาประมาณ สี่สิบห้า องศา แล้วเราจะใช้ตัวตัวครีมนะครับทาที่มือของเรา นะครับผม หลังจากนั้นเราจะจรดตัวกำปั้นของเรานะครับไปที่กล้ามเนื้อหน้าอกใต้ต่อไหปลาร้าของคนไข้นะครับแล้วก็ค่อยๆลูดสไลด์ ลงมาจนถึงบริเวณหัวไหล่แบบนี้นะครับผม นะครับทำประมาณไหนก็คือในครั้งแรกเนี่ยเราจะจดอยู่ที่ใต้ไหปลาร้า ใช่ไหมครับหลังจากนั้นเราจะขยับ ลงมาด้านล่างเล็กน้อยนะครับแล้วก็ ค่อยๆสไลด์ต่อข้อควรระวังก็คือเราจะต้องทำให้เบาที่สุด นะครับอย่าทำแรงเพราะว่ากล้ามเนื้อบริเวณนี้มันติดกับตัวซี่โครงถ้าเกิดทำแรงเกินไปคนไข้อาจมีอาการ เจ็บได้นะครับผมเราจะทำไล่ลงมาจนถึงบริเวณราวนมของคนไข้นะครับแล้วก็ค่อยๆสไลด์ลงมา ช้าๆนะครับผมแบบนี้แต่ถ้าคนไข้สามารถที่จะกางแขนได้ท่าที่จะมีประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือเราจะกางแขนของคนไข้ออกมาประมาณเก้าสิบองศาแบบนี้เลยนะครับตั้งฉากแล้วก็ทำเช่นเดียวกันก็คือเอาตัวครีมนะครับทาที่กำปั้นของเราก่อน นะครับแล้วก็ค่อยๆ จรดไปที่กล้ามเนื้อของคนไข้บริเวณใต้ไหปลาร้าเช่นกัน แล้วก็ค่อยๆนวดรีดลงมาจนถึงบริเวณหัวไหล่ทำให้ช้าที่สุดนะครับจังหวะที่เอาออกเราจะค่อยๆม้วนมือของเราออกมาแบบนี้นะครับผมเพื่อป้องกันไม่ให้คนไข้เจ็บนะครับทำ สามถึงห้า ครั้ง นะครับแล้วก็เราจะทำวันเว้นวันนะครับ ท่าที่สองนะครับเราจะยืดตัวกล้ามเนื้อลูกหนูนะครับกล้ามเนื้อลูกหนูก็คือกล้ามเนื้อที่เราใช้ในการเบ่งกล้ามกันนั่นแหละนะครับผมวิธีการยังเหมือนเดิมก็คือเราจะเอาครีมมาครับทาที่กำปั้นของเราหลังจากนั้นเราจะจรด ตัวกำปั้นของเรานะครับใกล้ต่อบริเวณของหัวไหล่ของคนไข้นะครับ เราจะกดลงไปเล็กน้อยแล้วก็ค่อยๆนวดรีดลงมาตามแนวของกล้ามเนื้อลูกหนูนะครับผมจนถึงบริเวณ ข้อพับข้อศอกนะครับแล้วเราก็จะม้วนออก นะครับเราสามารถที่จะ รีดได้ไปทั่วๆบริเวณของลูกหนูเลยนะครับ โดยอาจจะเริ่มต้นจากตรงกลางนะครับ แล้วก็ค่อนออกมาทางด้านนอก แบบนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปอยู่ทางด้านในแบบนี้ เช่นเดียวกันครับ ขณะทำก็คือต้องหมั่นสังเกตสีหน้าท่าทางของคนไข้ว่าเขามีอาการเจ็บปวดหรือเปล่า หรือหรือต้องคอยหมั่นถามว่า เวลาที่เราทำนั้นคนไข้เจ็บเกินไปไหม เราต้องอย่าให้คนไข้เจ็บนะครับ ท่านี้เราจะรู้สึกแค่ว่าคนไข้จะรู้สึกแค่ว่าตึงกำลังสบายๆนะครับ โอเค แบบนี้นะครับผม แต่ถ้าคนไข้คนไหนแขนสามารถที่จะงอได้บ้างหรือว่าเหยียดได้บ้างนะครับ ในขณะที่ทำเพื่อให้ได้ผลที่ดีที่สุดนะครับ เราจะงอแขนของคนไข้แบบนี้ นะครับ แล้วก็จะหลด นอกนั้นยังจะหลดเหมือนเดิม แต่ว่าในขณะที่เรารีดนะครับ เราจะค่อยๆเหยียดศอกของคนไข้ลงแบบนี้ช้าๆ นะครับ ทำ สามถึงห้า ครั้งเช่นกันนะครับ แล้วก็ทำวันเว้นวัน ถัดมานะครับ เราจะยืดตัวกล้ามเนื้อ ท้องแขนของคนไข้นะครับผม ต้องบอกก่อนว่าถ้าเราแบ่งครึ่งเนี่ยกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อที่เราจะยืดนะครับ ถ้าเราแบ่งแขนของคนไข้ออกเป็นแบบนี้นะครับ ออกมาครึ่งหนึ่งเนี่ย กล้ามเนื้อตัวที่เราต้องการยืดจะอยู่ค่อนไปทางด้านในนะครับผม วิธีการก็คือเช่นกันครับ เราจะทาครีมไว้ที่มือของเราเหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้น เราจะจดมือของเรานะครับ เข้าไปบริเวณด้านใน ของต้นแขนแบบนี้ นะครับผม แล้วเราก็จะค่อยๆรีดตัวกล้ามเนื้อออกมาตามความยาวของกล้ามเนื้อนะครับ กล้ามเนื้อมัดนี้นะครับผมมันจะสิ้นสุดอยู่ประมาณสองส่วนสามของแขนของคนไข้ใช่ไหมครับ เรามือกันไว้แบบเรานิ้วกันไว้แบบนี้ก็ได้ นะครับ เพราะว่าใต้ต่อนี้มันคือเส้นเอ็นนะครับ พอหมดสิ้นตัวกล้ามเนื้อนะครับ เราก็จะม้วนออกแบบนี้ นะครับผม แล้วก็กลับมาเริ่มต้นใหม่ก็คือเริ่มจากด้านในสุดออกมาก่อนแบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็ค่อนขยับออกมาเล็กน้อย แบบนี้ นะครับผม แล้วก็ อันสุดท้ายเนี่ยจะอยู่ตรงประมาณกึ่งกลางแขนของคนไข้แบบนี้ นะครับ แล้วก็ค่อยๆรีดช้าๆ ความรู้สึกของคนไข้คือต้องแค่กำลังตึงสบายๆนะครับ ให้ทำ สามถึงห้า ครั้งเช่นกันนะครับ แล้วก็ทำวันเว้นวันครับ ถ้ายืดถัดมานะครับ เราจะยืดที่บริเวณฝ่ามือของคนไข้นะครับ เราจะสังเกตว่าคนไข้อัมพาตหลายๆท่านนะครับ จะมีมือที่กำหงิกอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับ ถ้าคนไข้คนไหนเนี่ยพอที่จะ เหยียดแขนเหยียดมือแบมือออกมาได้นะครับ เราก็จะทำการยืดบริเวณเอ็นฝ่ามือแบบนี้นะครับ วิธีการเนี่ยเราจะเอาตัวครีมนะครับ ทาชโลมไปที่มือของคนไข้ได้เลยแบบนี้ นะครับ ให้ทั่วๆก่อน หลังจากนั้นเราจะใช้นิ้วโป้งของเรานะครับ จรดอยู่ตรง เหนือข้อมือเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งของเรานะครับ รีด ไปตามแนวกลาง จนถึงนิ้วโป้งอ่ะนิ้วกลางแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะจะลดลงมาใหม่นะครับ ครั้งที่สองของเรา จะเลื่อนมือไปทางนิ้วนางกับนิ้วชี้ของคนไข้ นะครับ แล้วก็ครั้งสุดท้ายของเรานะครับ เราจะเลื่อน ไปตาม นิ้วก้อยกับนิ้วโป้งของคนไข้ในลักษณะที่เราเหมือนกับเรากำลังคลี่พัด แล้วเราก็มาเริ่มต้นใหม่นะครับทำ ไปถึงนิ้วกลาง อีกหนึ่งครั้ง ทำไปจนถึง นิ้วนางกับนิ้วชี้อีกหนึ่งครั้ง แล้วก็นิ้วโป้งกับนิ้วก้อยอีกหนึ่งครั้งนะครับ เราจะทำแบบนี้ไล่มาจนถึงทั้งสามแนวแบบนี้นับเป็นหนึ่งครั้ง ให้ทำห้าครั้งเช่นกันนะครับผม แล้วก็ทำวันเว้นวัน คราวนี้เราจะยืดในกลุ่มกล้ามเนื้อสุดท้ายนะครับ ก็คือกล้ามเนื้อใต้ต่อโคนนิ้วโป้งและใต้ต่อโคนนิ้วก้อยนะครับผม เราจะเริ่มจากใต้ต่อโคนนิ้วโป้งก่อนนะครับ วิธีการก็คือเราจะชโลมครีมไปที่มือของคนไข้เช่นเดียวกับการยืดฝ่ามือนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะจับนิ้วโป้งของคนไข้นะครับกางออกมาเล็กน้อยก่อน แล้วหลังจากนั้นเราจะใช้นิ้วโป้งของเราอีกอันหนึ่งนะครับ นวดไปบริเวณ เนินใต้นิ้วโป้งของคนไข้ ตัวนี้นะครับมันคือกล้ามเนื้อที่ใช้บังคับนิ้วโป้งของคนไข้นะครับ เราจะนวดไปตามความยาวของตัวกล้ามเนื้อนะครับ ไปจนถึงโคนของนิ้วโป้งนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ ไปจนถึงแนวของลายมือเส้นนี้นะครับผม เราสามารถไล่ แบบนี้ได้เลยนะครับ ไปจนถึงแนวมือนะครับ พอครบแนวมือเราจะนับเป็นหนึ่งครั้ง ทำ สามถึงห้า ครั้งนะครับ หลังจากนั้นเราจะสลับมาที่โคนของนิ้วก้อยนะครับ มือของเราจะอยู่ที่ข้อมือใต้เหนือข้อมือนะครับ ใต้โคนของนิ้วก้อยนะครับ แล้วก็ค่อยๆนีดรีดนวด ไปตามโคนของนิ้วก้อย แบบนี้นะครับ ไปจนถึง ไปจนถึงข้อนิ้วก้อยนะครับผม แล้วก็กลับลงมาซ้ำอีกหนึ่งครั้ง นะครับ แบบนี้ให้ทำ สามถึงห้า ครั้งนะครับ แล้วก็ให้ทำวันเว้นวันเช่นเดียวกัน
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปการยืดแขนสำหรับคนไข้อัมพาตครึ่งซีกที่ทาง ที เอ็น เอส กายภาพบำบัดนำเสนอนะครับผมแต่ว่า จะขอเตือนสักเล็กน้อยนะครับสำหรับคนไข้บางรายนะครับถ้าหากว่าญาติหรือคนดูแลได้ทำการยืดแล้วมีอาการเจ็บปวดมากขึ้นนะครับแนะนำว่าให้หยุดนะครับแล้วก็สามารถมาปรึกษากับทาง ที เอ็น เอส กายภาพบำบัดนะครับเพื่อที่จะหาหนทางแก้ไขปัญหาร่วมกันได้นะครับแล้วก็จริงๆแล้วทาง ที เอ็น เอส กายภาพบำบัดนะครับเรายังมีคลิปดีๆที่น่าสนใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆที่ทาง ที เอ็น เอส จะนำเสนอต่อไปในอนาคตนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ